เมื่อเร็วๆนี้ คนฮ่องกงกลุ่มหนึ่งได้เดินทางไปยังเมืองกวางโจว เมืองหลวงของมณฑลกวางตุ้ง ทางตอนใต้ของจีน ไม่เพียงเพื่อการท่องเที่ยวพักผ่อนเท่านั้น แต่ยังได้สัมผัสกับความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีที่เป็นแรงขับเคลื่อนอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าของจีนแผ่นดินใหญ่อย่างใกล้ชิด กิจกรรมในครั้งนี้รวมถึงการเยี่ยมชมโรงงานของ Xpeng Motors ในกวางโจว บริษัทสตาร์ทอัพด้านยานยนต์ไฟฟ้าชั้นนำของจีน โรงงานดังกล่าวติดตั้งเครื่องหล่อชิ้นส่วนขนาดใหญ่ที่ทรงพลังที่สุดในโลก ซึ่งทางบริษัทระบุว่าเป็นเครื่องจักรที่มีประสิทธิภาพสูงสุด ช่วยให้ผู้เข้าชมได้สัมผัสกับนวัตกรรมยานยนต์สมัยใหม่อย่างเต็มรูปแบบ และสร้างความประทับใจให้กับผู้ขับขี่ชาวฮ่องกง นายหว่องตักเค นักดับเพลิงชาวฮ่องกง หนึ่งในกลุ่มที่เดินทางมา เพิ่งซื้อรถ เอส ยู วี ของ Xpeng ไปเมื่อเดือนที่ผ่านมา นอกจากนี้ที่สำนักงานใหญ่ของ Xpeng Motor กลุ่มผู้เยี่ยมชมยังได้ทดลองระบบขับขี่กึ่งอัตโนมัติของบริษัท ซึ่งกำลังอยู่ระหว่างกระบวนการหารือ เพื่อขออนุมัติจากหน่วยงานกำกับดูแลในฮ่องกง